ผมเหนื่อยกับพวกมือสมัครเล่นมากเลยเดี๋ยวอ่ะไปดู ถ้าว่าวดึงแรงนะการดึงอย่างเงี้ยมันจะไม่มาเนี่ย ของกินเขื่อนป่าสักของดีเขื่อนป่าสักบ้านผมนะนี่คือสุดยอดปลากระซิว ใส่แป้งใส่พริกแกงแม่ผมนะสุดยอดอร่อยมาก อ่าตอนนี้ฝนฝนลพบุรี จะถึงพื้นแล้วครับ หล่อนลงแล้วโอเค เอ้ยปล่อยเลยจ้าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเมื่อกี้ มัวแต่สอนเขาของเรายังไม่เสร็จเลยนะครับ แย่แล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมมีคู่แข่ง ซึ่งก็คือ เมียผมเอง เขาจะมายึดพื้นที่การตลาดของเราเพราะนั้นเรายอมไม่ได้ครับ ตรงนี้ เป็นพื้นที่ของหยกลพบุรีครับ ไม่ใช่ฝนฝนลพบุรี คุณจะมาแข่งกับผมนั้นมันยากครับ ผมไม่มีวันยอมแพ้คุณครับ คุณจะอาศัยความเป็นผู้หญิงมาชนะผมนั้นยากครับ คุณฝนฝน วันนี้เขาจะมาทำคอนเทนต์หัดเล่นว่าวครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู ผมว่าเละไม่เป็นท่า
เอาเลย
สู้ผมไม่ได้หรอก พวกนี้มันเด็ก ไก่อ่อน
อ้าว ว่ารู้เหรอ
เห็นไหมครับ สภาพ มัน <laughs> มันไม่เป็นตาครับเห็นไหม ดูทำกัน
โอ๊ยแม่ปล่อยเถอะ
อีกนาน กว่าจะมาถึงเรานะ
เขาว่าหนูไม่ม้วนละไม่ทำหนู เอาแม่ปล่อยเถอะปล่อยเถอะปล่อย
เล่นเบาใหญ่ซะด้วยสองเมตรสี่สิบครับโอ้โหเป็นไง
ปล่อย แม่อย่าจะรักเห็น
เฮ้ยเสียงว่าวน้องฝั่งนู้นนะ โอ้ว่าวขึ้นเนี่ยสองห้องขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
สองห้องอ่ะ ตัวเองต้องใช้ อันนี้ก็ต้องให้บอกนะครับ คือบ่งบอกถึงความไร้ประสบการณ์ไร้ความรู้ครับถุงมือผ้าอย่างนี้นะนี่ดูดูครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผิด ตัวอย่างที่ผิด ถุงมือผ้าแบบนี้นะครับ เราจะเอามาสาวเชือกว่าวไม่ได้นะครับอันตรายนะครับถุงมือผ้าเนี่ยจะต้องมีการ ด้านหนึ่งเนี่ยจะต้องราดน้ำยางแบบนี้นะครับเป็นยางหนึบแบบนี้นะครับมันจะทำให้ เราดึงเนี่ยมันมีความหนึบความหนืดนะครับมีแรงเสียดทานแล้วมันจะดึงเชือกว่าวได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะตัวเองลองแบบนี้ ข้างที่ถนัด สาวนะอันนี้เดี๋ยวเขาลองให้ดู ลองให้ดู ผมเหนื่อยกับพวกมือสมัครเล่นมากเลยเดี๋ยวอ่ะไปดู
ธนู
ตัวเองถนัดข้างไหนฮะตัวเองเอาถุงมือใส่ข้างเดียวก็ได้หรือถ้าจะให้ดีก็ใส่สองข้างแต่หลักๆอ่ะเราจะใช้มือข้างที่ถนัดเนี่ย ในการดึงเชือก ดึงแล้วหัก ดึงแล้วหักนะว่าวเนี่ยจะดึงต้องดึงแล้วหักคืออย่างนี้ สมมุติเล่นคนเดียว มือที่ไม่ถนัด เราจับม้วนเชือกแบบนี้ นะ มือข้างที่ถนัดเราใส่ถุงมือยางพร้อมที่จะดึงนะ ดึง ถ้าว่าวดึงแรงนะการดึงอย่างเงี้ยมันจะไม่มาเนี่ยเนี่ยลูดอย่างเงี้ยมันจะไม่มาเห็นไหม เห็นปะ เราต้องดึง อย่างงี้ มีอย่างงี้ เราม้วนมาหามือนี้เห็นปะ
ย่ามีอะไรมาฝาก
เราม้วนเชือกมือนี้มาหามือนี้อันนี้ในกรณีดึงหนักแต่ถ้าดึงไม่หนัก ฟรีสไตล์ ม้วนได้เลยแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แต่ถ้าดึงหนักอะ ตัวเองดึงอย่างเงี้ยมันจะไม่มาตัวเองต้องหัก ดึงแล้วหัก ดึงแล้วหักอย่างนี้ หักเพื่อให้มันมีแรงเสียดทานมันติดแล้วเราก็ม้วนมาหามือเนี่ยมันจะเบาเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ มันสามารถเบาได้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปล่อยได้เลยเพราะว่าเราเอามือข้างเนี้ยพักแรงไว้แล้ว
กินปะ
เฮ้ยเด็กเสิร์ฟอะน่ารักอะ โอ้ยน่ารักมากเลยหอมแก้มหน่อยได้ไหม
โอ้โหมันเหม็น
หอมหอมมอง
โอ้ยเหม็นมันก็เหม็นบอกแล้วเข้าใจยังครับพ่อ
เข้าใจแล้ว อืม ของกินเขื่อนป่าสักของดีเขื่อนป่าสักบ้านผมนะนี่คือสุดยอดปลากระซิว ใส่แป้งใส่พริกแกงแม่ผมนะสุดยอดอร่อยมาก ทอดเป็นแพครับคล้ายๆแบบ ปลาเห็ด
อร่อยมากครับ
อือหือกรอบ
จริงๆแต่อร่อยด้วย
โอเค ต่อครับ อ่ะตัวเอง อย่าอู้อย่ากินอย่างเดียวมา ฝีมือยังไม่ไปถึงไหนฝึกเยอะๆมาครับ อ่ะ
พ่อว่าหนู
ง่ายขึ้นไหม อ่ะงั้นตัวเองจะสาวสองมือใช่ไหมอ่ะยูริม้วนเชือกให้แม่ตัวเองใส่สองข้างเลย
ไม่ถ้าสมมติเขาเล่นคนเดียว
สมมติเล่นคนเดียวอ่ะสมมติเล่นคนเดียว
อ๋อ
ตัวเองม้วนตึงๆม้วนเชือกม้วนม้วนตึงๆหมายถึงดึงเชือกตึงๆเวลาม้วนใส่ม้วนอ่ะจ้ะ โอเคใช่
มันเราเก่งด้วยนะ โอเคไหมแม่
ครับแล้วทำไมไม่ถนัดวะ
เก๋ๆกังๆอันนี้บ่งบอกถึงความเป็นมือสมัครเล่นเพราะว่า
เออ เพิ่งยูริให้แม่
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้หนูสมัครเล่นไหม
หนูก็เป็นแล้วละนะเล่นบ่อยเล่นกับพ่อมาสองสามปีแล้ว ม้วนตึงตัวเองไม่งั้นอะเชือกมันจะไม่เป็นระเบียบแล้วมันจะพันกันเวลาเราปล่อยครั้งหน้าน่ะเชือกมันจะพันกันมันจะปล่อยไม่ลื่นไม่ปื๊ดอะ การม้วนเชือกเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าการเล่นว่าวครั้งต่อไปของเราอะ
หรือว่าแม่ต้องใช้มือนี้หมุนวะ
เนี่ยเวลาเวลาม้วนใช่ไหมเนี่ยสมมติสมมติอ่ะอ่ะ
มือนี้หมุน
ตาเขาเดี๋ยวเขาทำให้ดูอ่ะปล่อยไปอ่ะตาให้เขา วิธีการนะวิธีการ สมมติเขาใส่ถุงมือด้วยอันนี้อันนี้ว่าวดึงไม่แรงนะผมผมสาธิตนี่ตอนว่าวดึงไม่แรงนะแต่ถ้า ว่าวดึงแรงอ่ะเราต้อง ใส่ถุงมือด้วย ล้างเชือกให้ตึงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาล้างมือนี้ให้ตึงเลยแล้วม้วนมาหาอย่างนี้นี่ นี่หมุนไปหมุนมาเห็นปะอย่างนี้
หนูกินหมดเลยนะ
เห็นปะปุ๊บหยุดหยุดเชือกเพื่อให้ตรงนี้มันเบาแล้วเราก็ม้วนมาหาเนี่ย ปุ๊บปุ๊บดึงตึงตรงนี้จะตึงตลอดเห็นปะ เพื่อให้เชือกเป็นระเบียบเนี่ยเราจะม้วนเข้ามุมก่อน ม้วนเข้ามุมก็คือม้วนตรงนี้ ฝั่งนี้ของของไม้กากบาทแล้วก็มาฝั่งนี้ก่อนนะเพื่อให้เชือกเป็นระเบียบเห็นปะ ม้วนเชือกอย่าม้วนมั่วสเปะสปะไม่งั้นมันพันกันพอมันพันกันอะ อ่ะเต็มพอเต็มปุ๊บก็เราก็กลับหน้า ขวางแล้วก็ขึ้นหน้าใหม่อย่างนี้เราก็เข้าข้างก่อนเห็นไหมเราจะเข้าด้านข้างก่อนเพื่อล็อก ให้ เชือกอะมันเป็นระเบียบ เนี่ยแล้วก็มาฝั่งนี้ปุ๊บเห็นปะปุ๊บ แล้วมานี่ แล้วก็ใส่ตรงกลาง ใส่ตรงกลางเห็นปะ อ่ะเริ่มตึงแล้ว เห็นปะเนี่ย อ่ะ
เพราะเรา
อ่าประมาณนี้โอเค ตัวเองสาวให้ให้ลูกเลย ใส่ใส่ใส่ถุงมือสองข้าง
เนี่ย
อยู่นี่เบรกเชือกตัวเองตัวเองค่อยๆค่อยๆผ่อนเชือกให้ลูกอย่าอย่าปล่อยทันที มันกระแทกแรงอ่ะ ถุงมือ
แม่ก็ค่อยๆแบบปื๊ด
ปล่อยค่อยๆปล่อยลูกค่อยๆปล่อยเออไม่เมียไม่ใช่ <laughs> ปล่อย
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ใส่ถุงมือกัน
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยให้ลูกจับไปแล้วอ่ะโอเค อ่ะ
แล้วไง
เฮ้ย no
ตัวเองอันนี้ก็คือเล่นสองคนจะง่ายตัวเองเป็นคนดึงเชือกเราเป็นผู้ใหญ่เราดึงเชือกให้ลูกม้วนเชือกลูกจะม้วนเชือกคล่องอยู่แล้ว ตัวเองก็ดึง อ่ะ
เอาดึง
ตัวเองสาวตัวเองอ่ะสาวเดี๋ยวลูกมันเคลียร์เองแล้วตัวเองก็หันมามองว่าลูกม้วนทันไหม ตัวเองทิ้งระยะกับลูกหน่อย ทิ้งระยะให้ห่างอ่ะ โอเค
เร็วๆลูก
เอาแม่
สาวเลยตัวเองสาวเลย สาวกองพื้นนิดนึงก็ได้
อ๋อ
จ้ะ
พอจะเอาไปแช่ปุ๊บย่าให้เพิ่ม
อืมมีเยอะป่ะ ป้อนหน่อย
น้อยอยู่
ป้อนแม่หน่อย
อ่ะก็ได้ โคตรสารนะ อ้าว พอด้วยนะ
อืมอร่อยอ่ะ
แน่นอนพี่บังยน
ป้อนพีริด้วยไป
โอเค
เร็วเร็วเร็วฝนลงฝนลงว่ะ
เร็วๆลูก
รีบกินรีบกิน ไหนบอกว่าต้องป้อนนะเป็นไง ออกออกออก
ตัวเองเชือกกองเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพันกันยูริเร็ว
ฝนลงไหมล่ะลูก
ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับเดี๋ยวตัวเองไปตรงโน้นดีกว่าไปตรงกอไผ่ยูรินำไปก่อน
รีบเก็บนะ
ยูริถอยไปก่อนลูกให้เชือกมันลอยจากพื้น ยูริเข้าไปหลบหลังกอไผ่อะมันจะไม่เปียกฝนนะไป ตัวเองรันกล้องอันน้นอยู่ปะน่ะเดี๋ยวจะยาวเกิน
ตรงต้นไม้
โอเคงั้นเดี๋ยวสองคนเก็บตัวนี้ไปนะแล้วก็เดี๋ยวเขาไปเก็บตัวโน้ตนะ
พ่อเก็บคนเดียวเหรอ
อ่ะพอคนเดียวได้อยู่ตรงนั้น
แล้ว
พ่อกินเปล่า
ถุงมือ
ถุงมือไม่ต้องก็ได้เขามีอยู่ข้างนึง
เฮ้ย
ได้อยู่ โอเคสู้ๆเจอกัน
จ้ะ
เนี่ย
พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน
โอเค ครับ
เลยค่ะ
นนว่าวครับ แสงเริ่มจะหมดเหมือนกันครับอันนี้ว่าว จุฬาสองเมตรสี่สิบที่ฝนฝนลพบุรีวิ่งไว้ครับ ตกไกลๆโน่นฟอนคอนวันครับอันนี้ของยูริยูริวิ่งไว้นะครับ
แนะนำชื่อด้วยนะว่าชื่อว่ามะนาว
อันนี้โยฮันลพบุรีครับเป็นเด็กเดินนะ ตอนนี้เป็นเด็กเดินอยู่
แต่ว่าของยูริชื่อว่ามะนาวนะครับยูริลพบุรี
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมมาเก็บฟอนคอนวัน ร้อยห้าสิบครับคนเดียวสบายๆลมแรงๆก็พอจะเก็บได้ครับเพราะว่า ว่าวจุฬาร้อยห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวอ่ะโอเค ผมตั้งกล้องก่อนนะครับ ได้ยินสนูไหมนะ โอ้ปล่อยเชือกไกลด้วยครับ งานหนักนิดนึงนะครับปล่อยเชือกยูริปล่อยเชือกไว้ค่อนข้างไกลครับตัวนี้ ไม่เป็นไร เล็กน้อย ปล่อยไกลแค่ไหนเราก็ต้องเก็บครับ โอเค ได้อยู่ ลมดีมากครับ อ่าตอนนี้ฝนฝนลพบุรี จะถึงพื้นแล้วครับ ตัวเองถ้าใกล้ถึงพื้นว่าวมันทำท่าหมุนจะลงพื้น ไม่ต้องล้างนะ ให้ใช้วิธีการปล่อยเชือกยูริรู้จังหวะ landing อ่ะ ช้าๆตัวเองมาไกลๆเพราะว่าไม่งั้นนะมันเสี่ยงจะลงป่ามะพร้าวตัวเองออกจากป่ามะพร้าวนิดนึง โอเคตัวเองเดินมาเลยตัวเองเดินมาเลยอยู่นี่อยู่ตรงนั้นเลยลูกโอเค ตัวเองอย่าสาวให้มันล้ำหัวจ้ะตัวเองปล่อยให้ว่าวตกช้าๆตอนนี้ช้าๆตอนนี้ว่าวชันมาก ตอนนี้ว่าวชันมาก อ่ะ ช้าๆโอเคโอเค ให้มันลงมาก่อนให้มันลงมาก่อนโอเคตัวเอง โอเคเนี่ยให้อยู่ระยะนี้มุมนี้นะโอเค อย่าให้ชันมาก ถ้ามันตึงอย่าเพิ่งสาว ถ้าตึงอย่าเพิ่งสาวค่อยๆ อ่ะ สาวช้าๆตัวเองสาวช้าๆจ้ะ โอเคสวย สวยอ่ะให้มันลงมาให้มันลงมาช้าๆให้มันลงเองอ่า อ่าให้มันลงเองนั่นแหละ ดี อย่าให้ล้ำหัวตัวเองอย่าให้ล้ำหัว อ่า เดี๋ยวมันจะหมุนไปเองเดี๋ยวมันจะหมุนกลับไป มันจะหมุนกลับไปเองอ่าหมุนแล้ว โอเค ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเออโอเค อ่า ตัวเองช้าๆจ้ะช้าๆช้าๆช้าๆ ถ้าถ้าใกล้ถึงพื้นปล่อยเชือกเลยนะ อ๋อสนูขาดไม่เป็นไร อย่าให้ล้ำหัวตัวเองอย่าอย่าให้เลยหัวเราโอเคสวย เออ ค่อยๆค่อยๆถ้าดึงหนักจับเชือกไว้ถ้าดึงหนักจับเชือกไว้ ใกล้ถึงพื้นละเชือกเลยยูริรับแรงกระแทกนะระวัง ตัวเองเดินตัวเอง ยูริหยุดม้วนตัวเองเดินไปหาว่าว เดินไป โอเคสวย เดินไปเดินไปเลยตัวเอง เดินตามไปโอเค เดินตามไปอ่ะลมเบาแล้ว หล่อนลงแล้วโอเค เลยปล่อยเลยจ้าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย โอเคสวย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  ของทางฝนฝนลพบุรีกับยูริลพบุรี ลงพื้นไปละเหลือเรานะครับ เมื่อกี้ มัวแต่สอนเขาของเรายังไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อ ไปครับ ฝนลงเม็ดนิดนึงนะเนี่ยนะครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี มีฝนลงเม็ดนิดๆนะครับ เซ็งเลยนะครับ ดี ไม่ไม่ตกลงมานะครับแค่ลงเม็ด เป็นไง สนุกไหม
เจ็บมือนิดหน่อย เซ็งถุงมือ
ขอข้างขวาได้ไหม
อืม
อันนี้นี่นี่โอเค โอเค โอ้โห ถุงมือก็ สภาพระยำมาก ฮะ สนูขาดเหรอยุริ เหรอ โอ้ไม่ได้ถักเขาไว้อะนะ
เขาช่วยไหม
ได้ได้อยู่เลย ไปดูว่าวนะครับ ไป เห็นอยู่เนาะไป โอ้ลมบนดีครับ ถุงมือ ฮะ
ไป
เฮ้ยเสเส ถุงมืออยู่กับพ่อใช่ไหม เบาเบาละ คือตอนนี้ครับลมบนเนี่ยมัน มันอยู่สูงมาก ลมล่างนะมันไม่ค่อยมีนะครับฉะนั้นนะครับ เราต้องปล่อยว่าวขึ้นสูงสูง สูงมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าการเก็บว่าวเนี่ยมันก็จะต้อง ม้วนนะครับให้มันพ้นระยะลมบนแรงๆเนี่ยซึ่งมันอยู่สูงนะพอพ้นระยะลมบนเนี่ย ลงมาข้างล่างเนี่ยเบาเลยครับ ทีนี้ม้วนเชือกสบายครับม้วนได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับการเล่นว่าวผม ว่าวใหญ่มันก็ดีครับแต่ว่า เวลาเก็บเวลาอะไรเนี่ยมันก็ มันก็ใช้แรงเยอะครับ มันเหนื่อยนะครับมันล้าแขน ว่าวเล็ก นะครับก็อาจจะ เหมาะกว่าอย่างร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอย่างเงี้ยผมว่ากำลังดีร้อยแปดสิบเงี้ย โอเคเลยนะครับ ถ้าสองเมตรกว่าเนี่ยผมว่าผมว่าเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าใครเล่นแล้วมีพื้นที่กว้างๆเนี่ย ไม่ต้องเก็บลงเนี่ยก็ก็ปล่อยยาวๆก็ไม่ว่ากันครับเล่นไปเลยครับว่าวใหญ่ๆนะ
นี่ครับ
ทำให้มันแข็งแรงหน่อยก็ จะทนลมนะครับ ยาวๆไปเลย
ไม่มีบุคคลกัด เดี๋ยว สายควางอันนี้ ยูริฉันมีอะไรมาบอกด้วย ผมที่แย่ตัดมันมีอยู่นิดนึงนิดนิดหน่อยเลย เหรอ แล้วก็อาบน้ำแล้วใช่ไหม โอเค แต่ฉันก็มี ดูดิเต็มมากกว่านี้ อันนี้ปีก อ่อนใช่ไหม ใช่ไหม
ปีกพอดี พอพอไม่มีหรอกปีกแข็งปีกอ่อนนะ เหลาแบบเนี้ย บ่อยเบอร์ดังดีเว้ย
ไปดู ไปหาที่เขาทั้งหมด
ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าเสร็จแล้วจบคลิปนี้นะ โอเคไหมพ่อ
วุ้นน่าแสดงว่าลมดีนะลมบน
จริงไหมแม่
พูดดิ
ถ้าถ้าเก็บเสร็จแล้วก็จบคลิปนี้เลย ไม่ต้องไปตรงอื่นนั่งแล้ว
โอ้ลมบนอยู่ต่ำมากเลยตอนนี้
ห้ามว่า
เมื่อกี้ตัวเองม้วนลงดึงแรงไหม
พอไป
นิดหน่อย
พอไปนิดนึงใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ไม่แรงมาก
โอเคพ่อปล่อยเชือกเลย
อันนี้ไม่ไวก็ได้ก็ได้ก็ได้นะ เฮ้ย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 ทำยังไงอะ ยูรี่ฉันช่วยคอยรับไหม
ไม่ต้องนะ
เฮ้ยว่าวติวเตอร์ป่าววะสองห้องอะ
ห้องจริง หาซาเลนิ่งไหม
มาแสดงวิ่งฟินรันนิ่งระดับโลก
อ่าลมแรงลมแรงเนี่ย รู้เลยลมแรงไม่แรง
อันนี้ตัวตึงเลยตัวตึงเลยตัวเต็งเลย
มันจะรู้เลยลมแรงไม่แรง
จริง อยู่ที่หยบหลบหน่อย มาอยู่ข้างหลังเนี่ย
ระวังโดนหัวแล้วอยู่จะร้องไห้ หัวแตกขึ้นมาไม่ดีนะ
นั่นรู้เลยลมแรง พ่อจะถอยเมื่อกี้บ้ามันพาบินต่อ
ครับ พ่อจบคลิปนี้เลย
อะไร
จบคลิปนี้นะ
พ่อ พ่อ
อะไร
ถ้าช็อตเมื่อกี้แล้วถ้าว่ามันพาบินต่อ
ไม่มีไม่พาตกอยู่แล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หยกลพบุรีคนนี้ครับ
ไหนวะ
โอ้โหลงมาบ้างไม่จะตก
โอ้นั่นไง โอ้ขวงขวง โอ้ขวงขวงเว้ย
ติดไฟด้วย
ไม่ติด
นิด
เฮ้ยบายดิหนูพูดแหละเสร็จแล้ว
เอาไปบายไปบายเอาไปบาย
ต้องเห็นหน้าด้วย
ติวติวมันชอบเล่นลมฝน
ไม่ใช่ลมฝนอันนี้มันก็ลมลมหนาวนี่แหละ
พอบ่ายเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีบ่ายแบบมีมีคนด้วย
โหไม่กี้แบบพวงโคตรดีอะ
บ่ายดีๆบาย เอาบายดิบายดิ
บายครับบาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคครับเจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์มีอะไรสงสัยนะครับ พิมพ์เข้ามานะครับใต้ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันกับผมนะครับหยกลพบุรีชื่อหยกลพบุรีบ้านอยู่ลพบุรีใช้ชื่อนี้ทุกที่ทุกเวลามีปัญหาเรื่องว่าวเรื่องสนูอยากปรึกษาทักหาหยกลพบุรีได้ทุกที่ทุกเวลาแต่จะตอบเป็นบางเวลาโอเคเจอกันครับผม
หนูมีอะไรมาบอกต่อด้วยคลิปยูริมันมีเวเบดด้วยครับ โอ้โหพอแล้วเขาเห็นกันหมดแล้วไม่น่า
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายด้วย ขอบคุณครับบ๊ายบายด้วยครับสวัสดีครับด้วย
พ่อไปเอาสองพี่ห้องลงไปนะ
ขอบคุณครับที่รับชมพ่ออยู่คนนี้
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
พ่อไปเอาสองห้องมา
ขา
อิจฉาเขา
สองห้องมาวินเถอะ
บายครับ
พอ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  พอไม่ไหวแล้ว